คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปชม MG หก Pro ที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วในประเทศจีน ว่าตัวรถนั้นจะมีสเปคและขุมพลังเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับตัวรถ All New MG หก Pro นั้น ถือว่าจัดเป็นรุ่นพิเศษที่ได้รับการตกแต่งเพิ่มเติมต่อจากรุ่น MG หก โดยการตกแต่งนั้นจะมาพร้อมทั้งภายนอกและภายใน รวมไปถึงการอัปเกรดขุมพลัง และระบบช่วงล่างที่รับรองการขับขี่ที่สปอร์ตและเร้าใจมากยิ่งขึ้น จัดว่าเป็น product car ที่สามารถขับขี่และใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี สำหรับการดีไซน์ภายนอกนั้นจะมีรายละเอียดบางจุดที่แตกต่างออกไปจากรุ่น MG หก โดยการเปลี่ยนชุดกันชนด้านหน้าให้เป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ช่องดักลมที่ขยายใหญ่ ไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยวและไฉไลมากกว่าเดิม โลโก้ MG ซึ่งแต่ก่อนเคยติดอยู่ตรงกระจังด้านหน้า แต่ถูกย้ายไปแปะบนฝากระโปรงด้านหน้าแทน และนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ ด้วยใบพัด ห้า ก้านขนาด สิบแปด นิ้ว ด้วยการตัดสีแดงของคาลิปเปอร์เบรกและปิดท้ายด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังขนาดใหญ่ ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร Turbo ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ระบบกำลังขับเคลื่อนนั้นจะมีให้เลือกด้วยกันอยู่ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที เจ็ด สปีด และแบบที่ สอง จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยความหรูหรา มาพร้อมกับโทนสีดำตัดด้วยสีส้ม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านหุ้มหนัง มาพร้อมกับจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่ให้มาถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้ว และหน้าจอม่านวัดแบบดิจิตอล สำหรับราคาเปิดตัวจำหน่ายในประเทศจีนนั้น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แแสนหกหมื่น บาทจนไปถึง หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่ถูกย่อมเยาสำหรับคนในประเทศจีนเลยทีเดียวนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของ All New MG หก Pro ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ